Good morning.
Yes.
How are you today?
เออ
วันนี้คุณทำอะไร คุณกำลังทำอะไรวันนี้
วันนี้ก็กำลังยกซองกาแฟขึ้นจะดื่ม <laughs> กาแฟตัวนี้สูตรพิเศษ
สวัสดียามเช้ากับตาชื่นบันเทิงทุ่ง
นะ
สภากาแฟ ทุกๆเช้าเราจะมาพบกัน เสวนาพาม่วน
อืม
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
วันที่เก้าแล้วนี่เออ
โอ้ วันดีเด้มื้อนี้
ไม่ดีนะเนาะ
ก้าวหน้าเนาะ
อืมก้าวหน้าก้าวหลัง
อืม
ก้าวดีก้าวดีสิบดี
นั่น โอ้
ก้าวดีสิบดีไม่ยังก็บ่เท่าดีเด้อ
นั่น
แค่ว่าพอได้
เอ้ยคุณ
ซอกไส้ซอกหาเห็นมาว่า
สภากาแฟ เอา
<laughs> นิมิตตัง
เช็ด
เปิด
นั่น
นี่เสียงดังฟังสัตว์
อันนี้ไม่ยังอันนี้
งัดออกมานี่
นี่ไหม
<laughs>
ไม่ยังนี่ทะเลนี่
อันนี้ก็ขนมปัง
เบาเว้ยกับกาแฟ
เออ
ร้อนๆยามเช้า
ร้อนร้อน เมื่ออย่าง
เอานิมิตมาจากไหนก็
นิมิตตังสาธุรูปานัง
นั่น
กตัญญูกตเวทิตา
โอ้
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
นั่น
นี่
ถูกต้องเลยที
โชคชัยสิรินิกรรุ่งเรือง
อืม เป็นหยังโชคชัยเป็นหยัง
เป็นผู้มีความสำนึก
<laughs>
ในนิมิตตังสาธุ
โอ้
รูปานังเนี่ย
แม่นเจ้า แม่นเจ้าย่องข้อยซื่อติ
โยเอาความจริงว่าสิว่าย่องก็แม่นว่านินทาก็แม่น
<laughs>
ก็ว่าไปตามโบราณเพิ่นว่าเว้าเว้าตามตัวหนังสือ
โอ้ เอาเอาเอา
ก็มีอีหลีนิมิตตังสาธุรูปานัง
นั่น อืม
เปิดขึ้นพึบในนักธรรมสันติว่า
โอ้
สุภาษิต ธรรมใหม่
มีมี มีบัญญัติดิ
อ่าอ่านดูโลด
อืมอืมอืมเอาเอา
เพราะฉะนั้น ตาชื่น ก็บ่ลืมจักเทื่อ
โอ้
สอบนักธรรมตีได้
ไม่จักขั้นนักธรรม
ยอดทั้งวุฒิทั้งศาสนาก็ห้วยก็ตั้งแต่นักธรรมตีไปแล้วเนาะ
อืม เริ่ม เริ่มตั้งแต่ตรีบ่
เริ่มต้นตีโทเอกขึ้นไปแล้ว
ตรีโทเอกอืม
อ่า ก็
เอกนี่ก็คือด็อกเตอร์
เออ
ทางโลก
เออ
ทางธรรมก็เป็น
มัธ มัธยมปีที่หก
ทางธรรมนี่ก็เป็นมหาบ่
เออทางธรรมนี่ก็เรียกว่า
โอ้
นักธรรมสันเอกนักธรรมเอกทางโลกก็ว่ามัธยมปีที่หกแล้วเออม.ปลาย
อืม อืม อื อืมๆโอ้คักเลยพ่อ
<laughs> ทั้งตำกัน อ่าไว้
เอาขนมปังส่งซะนี่คัก
โอ้ยกันเนี้ยมันคักเนาะมันเออมันก็ละลายง่ายเนาะอืม
อืม อืม เข้าท่าเว้ยเฮ้ย
มันละลายง่าย
สุขภาพ
อืม
เป็นจั่งใดมื้อนี้ เรื่องราวของสุขภาพ
สุขภาพมื้อนี้ก็ โอ้ย ก็ก็สบายมากเหมือนกันเนาะบ่มีหยังเด้อ
มื้อนี้
เออ
บ่เกินมื้ออื่นทางเช้าถึง
แน่
อืม
เอาเบิ่งดูมื้ออื่นอยู่นี่มันจักมื้อแล้ว <laughs> มาก
มื้ออื่น
เออมากับปู <laughs> มากับปูก็อาทิตย์นี้ก็ใกล้สิหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> มากมากมากับปูดิเออ
โอ้ เอ้
แปลกอยู่เด้
มี มีการพาดพิงเด้อทางบางสื่อ <laughs>
เออ ธรรมดา <laughs> ธรรมดาแล้วเนาะเออ
มื้อวานนี้ ฟังนิทานม่วนเด้อวาน
เนาะ
เรื่องใดมื้อนี้ เอ้า เสวนาให้ฟังหน่อย
มื้อ มื้อนี้เอ้า
อืม
นิทานก็เอานิทานเรื่องตลกตลกจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม นิทานสอนใจนิทานพื้นบ้าน
เออสอนใจ นิทานพื้นบ้าน
อือฮึ
เออฟังแล้วอย่าหัว
อีสาน อีสานบ้านเรา
เออหัวเลี้ยวนี่มีชีวิต
เออ
เออเพิ่นว่า
โอ้ หัวนี่ดีแม่นบ่
เออ เออหัวหัวหัวเราะเยาะเออถ้าเฮาว่า
คันบ่อยากหัวก็หยิ่งแข้วเอา
เออให้ยิงแขวเอา
โอ้
ตื่นมาอย่าไปทำท่าเหงาบ่แม่นลิงไข่
เออแม่น แม่นอยู่ แม่นอยู่
<laughs> คันเหงาตุกสุกนี่เห็นแต่ลิงหมดมากระเบา
ลางคนตื่นมานี่หน้าบูดพูยู้
หน้า หน้าบูดผู้อยู่นะอารมณ์เสียแล้วไป
เออ
บ่ไข้ก็เป็นหวัด
คน คนอยู่ใกล้ก็
<laughs> เออมันก็
บ่เจริญหูเจริญตา
บ่เจริญแล้วบ่เจริญกันนั่นน่ะเออ
หยิ่งแข้วไว้เนาะ
เออให้ยิงแกไว้โลด
<laughs>
<laughs> คันว่ากักก็ไปส่องกระจกดูในกระจกซะก่อน
เออ
จังออกมาหาหมู่
เออ
เออ
<chuckles>
<laughs> เออ
อืม ๆ
เพราะว่า <laughs> อย่าคันเหงาคันโศกนี่มันบ่เป็นหวัดก็ไข้บ่ไข้กัน
อืม ต้องมีต้องมีเหตุล่ะติ
หนาวเออ ต้องมีจำ เหตุจนได้
อืม ยายวัน
อืมอืม
เว้าถึงยายวันเพ็ญ
เออ
เลา
อืม
เลามักอิหยัง
อืม
อาหาร อยู่นำกันมา
มัน
อาหารโปรดเลาอะ
โอ้เว้าพื้นเลามักนี่
เออ
มีแต่ของหายากเว้ย
<laughs>
<laughs> อยากออมกระดูกฟานหม้อฟาน
โอ้ โอ้ ยายอันนี้
<laughs> อยากออมเม่นเป็นจั่งซั้นเดะเออ
สำคัญแล้วยาย
<laughs> อยากออมเห็นอมหมกหนึ่งใส่ปีเพราะว่า
อือ โบ้ย
ว้ายมันอยู่ไสแล้วเห็นอมแหมเนาะอือบ่มีแล้ว
เลาเคยได้กินแล้วเนาะ
เออของเราเป็นลูกครู
โอ้
เออ
ลูกสาวเดี่ยวติ
ลูกสาวเดียว
อืม
อุ้มลูกอ่อนก่อนรักอันอุ้มลูกอ่อนกอดรัดไม่วาง
นั่น
หลงทางไม่ไต่ถาม
อืม
อันนี้ก็ได้เออ <laughs> เก็บไปคิดไปวิจัยเบิ่งดู
อุ้มลูกอ่อน
กอดรัดไม่วาง
กอดรัดไม่วาง หมายความว่า
บ่ให้ไปไสเออ
อืม
ให้อยู่ให้กินอยู่แต่ในเฮือนนั่นเออ
เขาเรียกว่า
เอออุ้มลูกอ่อนนั่น
ล เลี้ยงลูก
<laughs> อ่อนเลี้ยงลูกน้อย
เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจบ่
เออเอาอกเอาใจให้อยู่ในอ้อมอก
อืม
เออ
ลูกผู้เดียวเนาะ
ลูกผู้เดียวเออ
เออ นี่ล่ะคนเรานี่ การแนวคิดความคิด
เออ
แล้วก็วิ เขาเรียกว่าวิถีชีวิต
วิถีชีวิต
เปลี่ยนแปลงกันยากอยู่เดะ
อืม
เพราะว่าแต่ละคนนี่
อืม
มัน เขาเรียกว่ามันมีดวงจิต
อืม
เป็นของใครของมัน สิให้ปรับ สิให้เปลี่ยน
อืม
ปุบปับยาก
ยากแล้วบางที่ก็อาจจะเป็นบุพกรรม <laughs> คือกรรมตามมาแต่ชาติปางก่อน
อืม อืม บางคนอาจสิคิดได้ระลึกได้ด้วยตัวเอง
เออ เออ เออ
ก็มี บางคนอาจสิ
อืม
รู้สึกรู้เมื่อ
อืม
ญ้อนผู้อื่นก็มี
เออผู้อื่นปลุกผู้อื่นบอก
แม่นบ่ล่ะ อืม ก็แล้วแต่
ผู้ลางคนผู้อื่นบอกปดโกรธเขา
อย่าเพราะความท้อแท้จึงแพ้พ่าย
เออ นี่แหละ
อย่าเพราะความเหนื่อยหนักจงพักเสีย
อืม
ตราบเมื่อกายและใจหายอ่อนเพลีย
เออเจ้าเมื่อจะก่อน
สูงก็เตี้ย ไกลก็ใกล้ ใช่ยากเย็น
นะบ่ยากกันเนี่ยตึก อีหลีก็ยังว่าเออเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงให้เรียนหนังสือ
อืม
เออคนไม่เรียนหนังสือนั่นคือคนพาล
โอ้
คนไม่ทำงานคือคนโลกโลก
นั่น
คนถือแต่โชคคือคนประมาท
อ้าว เจ้าคือซื้อซุงวด
เอามันคันบ่ถือมันบ่ถืออยู่
อืม <laughs>
คันถือได้มันผิดบัด
โอ้
เออก็เจ้าลิงคือเขาอืม
ว้าวใกล้ใกล้แล้วตั่วนี่ มื้อนี้วันที่เก้าแล้ว
เก้าแล้วอ่ายังอยู่ห้ามื้อ
โอ้
เดี๋ยวก็เจอกันอีกไม่รู้ว่าใคร
ตัวใด ตัวใดเด็ดงวดนี้
มาแท้ๆแปด
โอ้
ตามตำราได้
ยืน ยืนพื้นเลยติ
ยืนพื้นเลยไปบ่รู้บ่จักว่ามันสิเป็นหรือบ่เป็นล่ะ
อืม อ้าว โออ้าว บัด
เออแต่ว่าตามตำรานักคำนวณตัวจริงคือตาบุญชื่น
<chuckles>
โหราจารย์โบราณ
บ่เข้าจักงวดแล้ว
ห้อยจังแล้วมันก็
แปดนี่บ่มาจักงวดแล้ว
แปดที่โอ้โอ้นั่นเลยบ่เปิดตำราบ่ได้
อืม
อยู่แต่ตำรา
บนหรือล่างแปด
โดยมากมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าที่ถนัดคือบน
โอ้ อ้าว บาดนี้
อ่าบน
อ้าว โอ บาดนี้
ล่าง ลองดูไม่ลองก็ไม่รู้
อืม
ห้าร้อยได้พันห้า
เออ เดี๋ยวว่ากัน
เออห้าร้อยได้พันห้าก็อยู่ได้แล้ว
อืม
แต่ว่าคันแปดบ่มาห้าร้อยนะ <laughs> ก็ยากเติบอยู่เดะ
ไข่น่ะ
<laughs> ยากเติบแต่
โอ้ยแม่น แม่นสองพันนี่ไปใส่
ว่า
แปดซะเนาะ
ไม่
ได้หกพู้นเดะนี่
น่ะ
โอ้
ลองมึงแล้วอืม
อ้าว โอ้ อ้าว โอ้ บาดนี้
ไปหกพันโก้ๆเลยอ่ะอ่าสองพันสองพันให้สามเทื่ออืม
เจ้าอยากกินหยังมื้อนี้
ว่าจักแล้ว
อาหารเรื่องอาหาร
มันกินกาแฟก่อนแล้วนั่นเนี่ยบ่ทันคิดออกเลยอะ
อืม
มันอิ่ม <laughs> คันคันหิวนั่นคือพ่อหมดละอ่าอันใดที่ทำ
<coughs> ขาจ๊อกหมูคือมื้อวานนี่
เออต้มแบบมันบ่เปื่อยว่านี่อมอมแล้วหลุดทิ่มหลายก็กินลงท้องโอ้ยเสียดายนี่
อืม ต้มหม้อ ต้มหม้อฟืนเนาะต้มไว้
เออหม้อฟืนเนี่ยมันจัง
ไปเปื่อย
บ่เปลืองแก๊ส
เที่ยงจั่งกินบัด
อืม
อ่ะ เดี๋ยวสิไป
โอเค
ตลาด เว้านัวหัวม่วน
อืม
สภากาแฟกับตาชื่น เอาซะแม่
เออ
ลูกหลาน
ลูกหลานเอ้ย <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งเลย
เออ
<laughs> มื้อต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
นั่น พูน <laughs>